ล็อกไปเลยล็อกไปเลย โฟมล่างขอช้อนขึ้นหน่อยนะโฟมล่าง รีบมาใต้กล้องนี่ เข้าเฟรมอยู่
พร้อมนะครับตุ้ยมองทางนู้นนะพร้อมเปิดมาเลยครับพี่เพลง
พี่ถืออย่างนี้นะ
ไม่เอาถือถนัดดีกว่าครับไม่ต้องไปสนใจ
ไปโฟมเข้า
ลูกค้าทวีโชคที่ฝากก่อน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เตรียมลุ้นรางวัลใหญ่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้กว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท ฟอร์จูเนอร์ ห้า คัน กระบะ ยี่สิบ คัน
อ่า
มอเตอร์ไซค์ สองร้อยคัน
พี่เมย์พี่เมย์ไมค์ sync ไหมไม่ต้องไมค์นะเอาพยายาม sync ให้ได้นะพยายาม sync ให้ได้อีกทีฟอร์จูเนอร์ห้าคัน พร้อม กล้องเพลง
ลูกค้าทวีโชคที่ฝากก่อน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เตรียมลุ้นรางวัลใหญ่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้กว่า ยี่สิบสี่ ล้านบาท ฟอร์จูเนอร์ ห้า คัน กระบะ ยี่สิบ คัน
มองไปนู่นเลยมองไปนู่นเลยมองไปนู่นเลยนะมองไปนู่นเลยอีกที
มอเตอร์ไซค์สองร้อยคัน เงินฝากออมทรัพย์
งั้นพูดเลยฟอร์จูเนอร์ครับไม่ต้อง sync นะจับจังหวะแล้วนี่ฟอร์จูเนอร์ห้าคันถ่ายนะพร้อม ไม่ต้อง sync อ่ะท่าเอาเอาท่า กล้อง ไม่ไม่ไม่เอา sync แล้วครับไม่เอา sync แล้วครับไม่เอา sync ครับปิดพร้อมกล้องและ
ลูกค้าทวีโชคที่ฝากก่อนสามสิบกัน
action อีกทีครับลองย่อตัวบ้างและ action มองทางนู้นอ่าอีกทีนะครับและ action อ่า ตรงเป็นห้าห้ากลางมือไหม
เตรียมใส่เฟรมเพิ่มที่สอง
อ่าห้าอย่างเงี้ย ห้าอย่างเงี้ยไหม
เอาขามาเตรียมใส่เพิ่มนะ
ไม่แปลกบอกว่าไม่แปลกไม่แปลกอ่ะไม่ขาไม่ตรงกลางอ่ะ พร้อมอ่ะ พร้อมกล้อง action มองทางนู้นนะและอีกทีหนึ่งเท่ๆ action
ใส่นี่ใส่นี่เบิ้ลเข้าไปเลยเบิ้ลเข้าไปเลย
สนุก action พระเอก
อ่าล็อกล็อกใส่ดีกว่าใส่ดีกว่า
action รอ action เหมือนกันเลยได้แล้วแตกต่างที่นั่น ล่างคือ คืออะไร ไม่เพราะว่าเราเริ่มมาอยู่ตรงนี้พี่ล่างเป็นไงนะอ่ะเอาล่างก็ได้เอาเลยทีเดียวเดี๋ยวมันไม่มี acting คืออะไร ล่างยังไงวะพี่ อ่าอ่ามือให้ต่ำกว่านี้อ่ะเอามือให้ต่ำกว่านี้ อ่ะหัวไว้ อ่าต้องย่อตัวแบบนี้ป่ะพี่
โฟมล่างมาวะ
ไม่พี่ต้องย่อตัวป่ะครับถ้างั้นพี่จะเอาย่อตัวป่ะครับพี่เดี๋ยวไม่ทันรับแสงจะหมดแล้วครับพี่เอาย่อตัวได้ไหมครับเอาลองทำดู action ทางด้านนู้นแปลกพี่ อ่ะทำไปเลยถ่ายนะเอาพร้อมกล้อง อ่ะ action เออไปอีกทีหนึ่งและ action เอาไปวะเดี๋ยวนะครับ อ่ะรีบๆครับเอา action เดี๋ยวเลยอีกสองอันนะครับเอาเป็นนิ้วเท่ๆแล้วก็นี่นี่นี่ยืนไว้นิ้วยืนไว้เท่ๆ
นี่นะ
ไว้ไงวะ เอาพร้อมและ มือลง action อ่ะดีและเท่และ action หน้าหันไปด้วยและ action อ่ะพอ ไป
เตรียมวีโก้นะ
เอามือออกวีโก้เข้ามา
อาเกียร์กีครับ
วีโก้เข้ามาที่เดิม กระบะเข้ามาที่เดิมนั่งก่อน
อย่าลื้อนะออกไปแบบนี้เลยยกไปแบบนี้เลย
พี่ต้องปรับแสงด้วยเหรอ
ยกออกไปเฉยๆ
มีพูดกับไม่พูดก็ได้ ไม่ต้องพูดนะถ้าไม่พูดก็ไม่พูดเลย จบแล้วแล้วมอเตอร์ไซค์จบแล้ว ไอ้โจ้ไอ้ผู้กับหนังอยู่ปีโน ไอ้โจ้ตัวนี้อ้วนๆนะ ไอ้โจ้เออเป็นไปขายเหี้ยลูก เออไปขายเหี้ย
เห็นแบบนั้น น้องๆเยอะแยะ
นี่ต้องเอียง
ได้พี่
พี่บูบูแหงนมานี้หน่อยพี่บูกินมาเป็น
พันสอง
slope ตรงนี้หน่อยครับบู
ให้ได้แบ็คเนี่ยพันสอง
เป็นแผนก art หน่อยบูให้บู slope มาข้างหน้าหน่อยอ่า
ฟอร์มสี่แปดมาด้วยฟอร์มสี่แปดมา ได้พี่ แล้วถอยรวมอีกได้ป่ะ
เดี๋ยวอยู่
ใส่ซิ้วเลยวัดเบิ้ลเข้าไป ได้พี่หนาเลยหนาเลย
มอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์มืดแล้ว
โกโบมีชุดป่ะวะ วัดบัง
คือเราปรับหัวใหม่ ก็ใช้อันนั้นเลย เราต้องใช้อันดิจิตอลเลย นะ
อ่าก่อนต้องเข้าใกล้
ใช้ background นั้น เอาไหมคะพร้อมไหมคะทุกท่าน
เราพร้อมนะ
พร้อมเลยพร้อม อ่าพร้อม มองกล้อง
มาลางธรรมนาเลยลูก
รถพีบ้านนี้นะ บ้านกูนะ พร้อมไหมตุ้ยพร้อมมองกล้องได้เลยนะครับพร้อมกล้อง speed action มือหลุดเหยียบเหยียบเหยียบขวาเหยียบขวาเหยียบขวา อ่าโอเคและ action พร้อม action โอ้ยเบี่ยงเบี่ยงไปทางนี้บ้างไปทางนี้อีกทางหนึ่งอ่าและ action อืม ตรงหันหน้าทางกระบะกระบะอยู่ข้างหลังนะครับ และหันตรงก่อนและอ่า action อ่า ตรงหันทางนี้บ้างหันไปทางขวาและทางขวาเราหันหันไปทางขวาข้างหลังอ่ะและ action ดีอ่ะต่อไปเลยพี่พักพักครับ มือออกมา พี่กลับไปที่ background ตอนเช้า พี่เราไปเปิดเพลงดูได้เลย สิบหกพี่ชั้นหก เปิดสิบหกแล้วพี่ตั้งอยู่ตรงนี้ เดี๋ยววางมอเตอร์ไซค์ทีนึง เอามาสองคันเลยดีได้เลย